สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูตั๊กคุณครูการศิรีอุดมศิลป์อีกครั้งนะคะ วันนี้เราพบกันในรายวิชาภาษาไทย แล้ววันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่เราพบกันในบทเรียนภาษาพาทีค่ะ วันนี้เป็นบทที่ 5 เรื่องชีวิตใหม่ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ชีวิตใหม่น่าจะเป็นชีวิตใหม่ของใครนะ เริ่มต้นก็มีเด็กๆวิ่งกันใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเลยค่ะ คำแรกนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ สะกดนะคะ แค่คำแรกๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะอ่านเป็นคำเลยนะคะ คำแรกค่ะ คอ อู ไม้เอก คู่ ตอ อู ตู ไม้โท ตู้ ซอ อือ ซือ ไม้โท ซื้อ กอ อาวอ กาว ไม้โท ก้าว อ อานอ อาน ไม้เอก อ่าน ชอ อิ มอ ชิม งอ เอะ นอ เงิน สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปนะคะ เป็นสระเอ และมีสระอีข้างบนนะคะ สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม นะคะ สระโอ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ลดรูปนะคะ มองไม่เห็นรูปนะคะ ต่อไป กอ อะกะ ทอ อิทิ กะทิ นอ องอ นอง ไม้โท น้อง ชอ อายอ ชาย น้องชาย มอ อะ มะ มอ อัว งอ ม่วง ไม้เอก ม่วง มะม่วง สระอัวนะคะ ลดรูปนะคะ เพราะมีตัวสะกดนะคะ ไม่มีไม้หันอากาศบนมอม้านะคะ ต่อไป ผออะกอ ผัก บออุงอ บุง ไม้โท บุ้ง ผักบุ้ง บออะบะ หอมออีหมี ไม้เอก มี บะมี เห็นนะคะ มีหอนำนะคะ บะมี ต่อไปค่ะ ขออะบอ ผับ รอโอถอรถขับรถคำว่าขับเป็นแม่กบนะคะคำว่าขับเป็นแม่กบเป็นสระอะแต่ลดรูปไปอยู่ข้างบนเป็นไม้หันอากาศต่อไปค่ะ กออัวยอกวย จัตวากวยตอเอียวอเตียวจัตวาเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต่อไปค่ะเครื่องเขียน นะคะ น้อยหนา ค่ะ ธนาคารคำว่าธนาคารนะคะเป็นทอทงนะคะเป็นเสียงสระอะที่มองไม่เห็นรูปเดี๋ยวเราจะเรียนเจาะกันอีกครั้งนะคะในคลิปต่อไปนะคะ มะพร้าวอ่อน ไอศครีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ ปุ่ม แลก เยี่ยม เที่ยว เมือง ต่อไปนะคะ เพิ่ม ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เข้าใจ เจ้าเมือง ขอโทษทีค่ะเจ้ามือนะคะ รู้จัก ประจำ เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ต้มยำ โอกาส ตาหวาน อย่างไร บัตรแข็ง เย็นเฉียบ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ ต่อไปเราก็มาอ่านเนื้อหาเรื่องราวชีวิตใหม่กันค่ะ เด็กๆลองอ่านนะคะไปพร้อมๆกับคุณครูหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ชี้มือตามนะคะว่าคุณครูอ่านถึงตรงไหนของในหนังสือนะคะ พร้อมไหมคะเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้า72เลยค่ะ พร้อมนะคะ ตอนสายสายขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบ ที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบก ใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใส ขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้ว ทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไรก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อยคู่นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดิน เข้าโรงเรียน ใบโบกและใบบัว ใช้ งวงกอดภูผา แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆ ตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง ไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก มีแต่เสียงโอ๊กเป๊กและกรุ๋งกริ๋งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไป ไป เที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ไป ไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคน หยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มโน้นปุ่มนี้ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใส สั่งเย็นตาโฟ แล้วบอกว่า ดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ พ่อของน้ำใส ไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศครีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศครีมมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะ น้ำใสเนาะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใส ขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคน ใช้เวลา เลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชายและควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้นลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัว มีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใส ก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้นะคะ ครูอยากรู้แล้วว่าเด็กๆเนี่ยจะอ่านประโยคได้คล่องแค่ไหน ซึ่งเด็กๆนะคะจะต้องซ้อมอ่านประโยคนี้ แล้วเดี๋ยวจะต้องส่งมาเป็นคลิปวิดีโอให้ครูดูบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจฝึกอ่านให้เต็มที่เลยนะคะ ลองอ่านพร้อมกันนะคะ ลุงวันพาเด็กกลับบ้าน ขบวนช้างเดินทางมาถึงชายป่า ใบโบกใบบัวเป็นดาราช้างน้อย เด็กๆชอบกินไอศกรีม รสต่างๆ ภูผาและน้ำใส ซื้อหนังสือที่ร้าน เป็นไงคะเด็กๆ แค่นี้เอง นี่คือการบ้านที่คุณครูจะให้เด็กทำนะคะ ในชั่วโมงไหน เดี๋ยวคุณครูจะสั่งใบงานเข้าไปให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งใบงานนะคะ ใน แต่ละวันที่เราเรียนกัน และ อีกหนึ่ง บทกลอนที่เด็กๆจะต้องซ้อมอ่าน เพราะว่า คุณครูจะสั่งมาเหมือนกันนะคะ ก็คืออ่านคำคล้องจองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งค่ะ หน้า 82 นะคะ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง เปิดไปหรือยังเอ่ย เด็กๆซ้อมอ่านเป็นกลอน6ธรรมดาก็ได้นะคะ เป็นกาบยานี 11 ค่ะ ข้างหน้าจะมี 5 คำ ข้างหลังจะมี 6 คำนะคะ ข้างหน้า 5 ข้างหลัง 6 ทุกบรรทัดเลย เห็นไหมคะ 1 บรรทัดมี 11 คำ เราเรียกว่ากาบยานี 11 นะคะเด็กๆจะอ่านเป็นกลอนธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวเราลองอ่านแบบกลอนธรรมดากันก่อนนะคะ เด็กๆ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง ใส่หมูแดง รสถูกใจ พริกป่น น้ำปลาใส่ ฉันกินได้ เธอกินดี เย็นตาโฟ อร่อยลิ้น ใส่ลูกชิ้น ผักก็มี ได้ประโยชน์ ลองกินซี ของหวานนี้ คือไอศกรีม อันนี้อ่านแบบธรรมดา ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาอ่านเป็นบทกลอนกันบ้างนะคะ เป็นกาบยานี 11 เป็นทำนองเสนาะค่ะ พร้อมไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง ใส่หมูแดง รสถูกใจ พริกป่น น้ำปลาใส่ ฉันกินได้ เธอกินดี เย็นตาโฟ อร่อยลิ้น ใส่ลูกชิ้น ผักก็มี ได้ประโยชน์ลองกินสิของหวานนี้ คือไอศกรีม เป็นไงบ้างคะเด็กๆอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากทุกคนเลย เดี๋ยวเด็กๆนะคะจะต้อง อ่านกลอนบทนี้นะคะ แล้วบันทึกเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่งเข้าไปที่ไลน์กลุ่มห้องเรียน แล้วเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นนะคะ ก็จะส่งกลับมาหาคุณครูผู้สอนของแต่ละห้องนะคะ ใครที่เรียนภาษาไทยกับครูตั๊ก คุณครูประจำชั้นก็จะส่งมาหาครูตั๊ก ใครที่เรียนกับครูโอ ใครที่เรียนกับครูอ้อม หรือใครที่เรียนกับคุณครูประจำชั้นอยู่แล้วยิ่งดีใหญ่เลย ก็เด็กๆก็ส่งไปในไลน์กลุ่มครูประจำชั้น เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นเขาจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนการอ่านเด็กๆ ทั้งที่เป็นแบบร้อยแก้ว แล้วก็เป็นแบบร้อยกรองนะคะ เด็กๆ เอาละ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ แบบฝึกหัดทบทวนความรู้ของเราก็นิดหน่อยค่ะ มีคำถามให้เด็กๆตอบ 5 ข้อ ซึ่งเดี๋ยวเด็กๆก็จะเห็นนะคะ ในคำสั่งงานรายวันของแต่ละห้องเรียน เดี๋ยวคุณครูจะส่งการบ้านเข้าไปเป็นรายวันตามปกตินะคะอ่ะคุณครูก็ต้องขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ที่ตั้งใจ ชมคลิปวิดีโอครั้งนี้ของคุณครู ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นอ่านเนื้อเรื่องนะคะ อ่านจับใจความ หรือว่า อ่านร้อยแก้ว หรือว่าอ่านร้อยกรองนะคะ และมีความสุขกับการทำนะคะ การบ้านที่คุณครูสั่ง พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ